ราดหน้าเส้นใหญ่หนึ่งมีกรอบหนึ่งราดหน้าเป็นสอง
ผมขายมาตั้งแต่อายุ20กว่า22 23 74ครับ
ว้าว
ก็เป็นกุ๊ก อยู่ภัตตาคารอยู่โรงแรม ที่กรุงเทพครับ ผมจะไม่เหมือนที่อื่นแห้งแล้วไม่มันไม่แฉะ หมักตามมีความรู้ว่ามันไม่เหมือนอย่างคนขายแบบว่าทั่วๆไปแล้วมาขายอย่างเงี้ย มันไม่มีพื้นฐานผัดก็ไม่เหมือนกับเขาผมจำลองมาจากภัตตาคารหมดทุกอย่างมันมีสูตรอยู่ครับ ทำภัตตาคารมาหลายที่ทำอยู่นานพวกนี้เขาไม่มีสอนเราต้องรักจำทุกอย่างที่มันยากๆเขาก็ไม่ให้เราดูอันนี้มันเป็นแบบพื้นฐานอะแต่ผมรู้ว่าไอ้พวก ไอ้หูฉลามน้ำแดงเป๋าฮื้อน้ำแดงอะไรเนี่ยมันทำยังไง ผมก็เอาไอ้เนี่ยมาทำ ทั่วๆไปเขาก็เรียกเฮียหยีเฮียหยีนะครับ มันก็ใกล้ๆวัดพนัญเชิงเลยวัดพนัญเชิงมาหน่อย ทั่วๆไปเขาก็เรียกเฮียหยีเฮียหยีนะครับก็เป็นกุ๊ก อยู่ภัตตาคารอยู่โรงแรม ทำภัตตาคารมาหลายที่แล้วก็ทำบาร์ที่ใต้ถุนโรงแรมรัตนโกสินทร์ทำอยู่นานบ้านเกิดผมอยู่อยุธยาแล้วผมย้ายไปทำที่โรงแรมนครปฐมพวกนี้เขาไม่มีสอน เราต้องรักจำ ทุกอย่างที่มันยากๆเขาก็ไม่ให้เราดู ผมขายมาตั้งแต่อายุ20กว่า22 23 74ครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ ว้าวทำไมมันนิ่มอย่างนั้นน่ะ
<laughs> ก็หมักตามมีความรู้ว่ามันก็จะทำได้นั่นหรอ มันไม่เหมือนอย่างคนขายแบบว่าทั่วๆไปแล้วมาขายอย่างเงี้ย มันไม่มีพื้นฐาน
อืม
ผัดก็ไม่เหมือนกับเขาเขาใช้ตะหลิวผัดผมก็ไม่เคยใช้ตะหลิวผัด
อืม
นะ ถ้าเป็นภัตตาคารก็คือต้องใช้แบบนี้ทั้งหมด
เออเออเออ
ผมจำลองมาจากภัตตาคารหมดทุกอย่าง
ผมชอบหมูเลยหมูนุ่มจริง
ครับ มันมีสูตรอยู่ครับ ก็ราดหน้ามันเป็นของที่ขายมาก เพราะผมว่าคนมาก็จะ ผมว่า มากินราดหน้ามากินราดหน้า ก็มีผัดพวกผัดกะเพราอะไรด้วยนะ ก็เนี่ยผมก็ขายตามเนี่ยครับคือ ตามแบบผมขึ้นเมนูไว้มันหลายอย่างมันทำไม่ทันคนมาสี่คนก็สั่งสี่อย่าง ถ้าเราไม่เร็วก็ไม่ทัน ของบางอย่างต้องรอมันสุก ผัดซีอิ๊วนะ ผมจะไม่เหมือนที่อื่นเพราะผมจะเอาเส้นผัดกับไข่ไว้ก่อน คนทั่วๆไปเขาผัดแล้วก็เอาเส้นไปใส่รวมใส่ไข่แล้วมันก็จะแฉะ แห้งแล้วไม่มันไม่แฉะ ชาวบ้านก็ผัดซีอิ๊วอย่าง
เร็วมาก
เส้นใหญ่เส้นหมี่หมี่กรอบ หมูกระเทียมไข่ดาวหนึ่งผัดซีอิ๊วหนึ่งราดหน้าเส้นใหญ่หนึ่งหมี่กรอบหนึ่งราดหน้าเป็นสอง
2 โมงครับ เลิกก็ประมาณ3 โมง ผมไปวันเสาร์วันเดียวครับมันก็ใกล้ๆวัดพนัญเชิงเลยวัดพนัญเชิงมาหน่อย
จอดรถสบายๆเลย
ครับเนี่ยจอดให้หมดเพราะว่าขออนุญาตเจ้าของที่ไว้หมดแล้ว